เพราะเราจะสร้างตัวเองเราเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่ง อีกหน่อยภายใน สอง สาม ปี ห้า ปีข้างหน้า แบรนด์เราจะมีราคาแพงมาก อีกหน่อยเจ้าของแบรนด์ หรือเจ้าของสินค้าต่างๆจะวิ่งมาหาเรา ให้เราเป็นผู้ถือสินค้า หรือเราจะให้เราไปเป็นหุ้นส่วน สำคัญมากเลย หรือเราจะ มีสินค้าเอง ทำเองเนี่ยเห็นไหม มันได้หมดเลยอ่ะแค่การมาสร้าง personal branding ของท่านเนี่ยมันให้มูลค่าเยอะแยะเลย ยิ่งใหญ่ทุกอย่างเลยนี่สำคัญนะ นี่คือข้อที่สอง สำเร็จเนื้องานราคาถูก ก็คือเนื้องานที่ไม่เกี่ยวกับเนี่ยแหละ ถูกทั้งนั้น สิ่งไหนที่ มันรบกวนการทำงานของเนื้องานราคาแพงท่านท่านตัดให้คุณทำเลย อย่างเช่นไปโอ้โหตัดกิ่งไม้ตัดต้นหญ้ากวาดความสะอาดแล้วก็ท่านจ้างซักเสื้อผ้าบางทีก็ไม่ซักจ้างมาเลย เอาเนื้องานเหล่านี้เวลาเหล่านี้เอามาคิดคอนเทนต์ หาเวลาคิดคอนเทนต์เยอะๆออกคลิปเยอะๆเอาเวลาออกคลิปเยอะ จนไม่มีเวลาที่ไปทำอย่างอื่นอ่ะ เห็นไหม เพราะเวลาเราอยู่ตรงนี้ให้หมดเลยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วท่านจะสำเร็จ สามหรือห้าปีสำเร็จ เห็นรายได้อย่างนี้เลยท่านจะเป็นเศรษฐีเลย ทำไปต่อเนื่องเหมือนอาจารย์ผมเนี่ย สิบปีท่านทะลุจักรวาลแล้วตื่นเช้ามาวางแผนสองคือการจัดแบ่งงานเป็นสองอย่างเนาะหรืองานราคาแพงหรืองานราคาถูกอันที่สามคือกระจายงาน กระจายงานนี่สำคัญนะ เผื่อไว้ เมื่อท่านมีองค์กร มีลูกน้องมีเสมียนมี อะไรมีคนขับรถ มีฝ่ายบัญชีฝ่ายอะไรทุกอย่าง เมื่อท่านบริษัทท่านใหญ่ขึ้นธุรกิจท่านใหญ่ขึ้นสิ่งสำคัญคือ กระจายงานที่สำคัญนะ กระจายงานให้ใครก่อน ให้กระจายงานให้กับ คนที่อยู่ภายใต้เราให้ก่อน ตัวเราอย่าพึ่งนะกระจายงานวันนี้จะกระจายงานให้ใครทำกระจายออกตัวออกให้ก่อน กระจายงานออกไปก่อนตอนเช้าเป็นการกระจายงานที่ถือแล้วแต่มีการวางแผนเรียบร้อยท่านก็รีบกระจายงานออกไปเลย สำหรับเราเป็นคนสุดท้ายจำไว้นะ งานเราเป็นงานสุดท้าย หลังจากที่เรากระจายงานให้ให้ทาง ทีมงานต่างๆกระจายงานไอ้คนนี้ทำอะไรคนนี้อ่าให้มีอาจจะมีทีมงานที่ใหญ่ขึ้นอ่ะคนนี้เหรอไปทำเกี่ยวเรื่องอะไรคอนเทนต์อ่าคนนี้เก่งเรื่องการไลฟ์สดคนนี้เกี่ยวเรื่องทางทำคลิปอ่าคนนี้เกี่ยวเรื่องการส่งของคนนี้เกี่ยวเรื่องการนับของบัญชีทุกอย่างกระจายไปวันนี้มีการประชุมไหนก็จ่ายวันนี้มีการรับสินค้าที่ไหนท่านก็จ่ายงานอ่ะไปรับสินค้าตรงนั้นนี่นี่คือการกระจายงานให้กับ ทีมงานเราให้หมดก่อน เหลือเราคนเดียวคนสุดท้าย นั่นคืองานของเราแล้ว ต้องอย่างนี้ก่อนนะ เป็นนักกระจายงานที่ยอดเยี่ยมก่อนไม่งั้นแล้วมันจะเป็นเศรษฐีไม่ได้ เราจะม่วนกับงานแล้วยุ่งเลยอะไรก็เป็นงานของเราหมดไม่ได้นะ แล้วเราจะไม่มีเวลาทำงานที่มีราคาแพง งานราคาแพงราคาแพงเราคืออะไรก็คืองานโปรโมท เออเนี่ยเอาไปเลยเอาตัวเราไปทำงานเกี่ยวกับงานโปรโมท เพราะคนรวยชอบโปรโมทไงเออนั่นแหละต้องทำอย่างนี้นะโอเคเนาะข้อสามกระจายงาน ต้องรีบกระจายงานเหรออ่ามาข้อสามกระจายงานเรียบร้อยแล้ว มาข้อที่สี่ ข้อสี่สำคัญมากเลย ข้อที่สี่นี่สำคัญมาก คนเรานี่ มีความเกรงใจอ่ะข้อสี่ จะต้องไม่มีคำว่าเกรงใจในข้อสี่นะ อ่าจะต้องมีคำว่าเกรงใจในข้อสี่คืออะไรครับข้อสี่คืออะไร หัดปฏิเสธงาน ให้เป็นด้วยอืมไปเสร็จไปเสร็จแต่บางทีมันเกรงใจไม่ ไม่ต้องเกรงใจความเกรงใจที่บอกความเกรงใจเป็นคุณสมบัติของผู้ดี เคยได้ยินนี้ใช่ไหมฮะ ความเกรงใจเป็นคุณสมบัติของผู้ดีเราเคยได้ยินอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ในธุรกิจออนไลน์ มันทีมใช้ไม่ได้นะ เราไปเกรงใจเราไม่กล้าปฏิเสธใครอ่ะ เราต้องหัดปฏิเสธบางอย่างมันต้องปฏิเสธเราต้องเอางานหลักเป็นเกณฑ์ ความเกรงใจ ไม่สามารถเอามาใช้ในเรื่องของคุณสมบัติของผู้นำ ผู้นำจะไม่มีคำว่าเกรงใจ จำไว้เลยฮะการจะเป็นผู้นำ leadership จะไม่มีคำว่าเกรงใจ นะสำคัญนะ นั่นผมเพิ่งมาได้มาสักนี้นะ เออเราทำงานเพราะเรา จะเกรงใจผู้เราก็ไปสู่ในโหมดของคำว่า ไม่อยากปฏิเสธใครอ่ะไม่ได้นะบางอย่างต้องปฏิเสธได้ปฏิเสธเลย